อยากได้ทัศนะหน่อยความคิดเห็นคู่มวยที่เป็นกระแสอยู่คู่หนึ่ง ก็คือคู่ของเขี้ยวพยัคฆ์
ครับ
กับคู่ของนาบินอาจารย์มองเป็นไงบ้างคู่นี้ก็แปลกดี
มันแปลกครับแต่นาบินเป็นมวยสูงยาวมวยชกยากนะ
เกือบ190เลยนะ
ครับผมมันคือ เราดูบางทีว่าเขี้ยวพยัคฆ์ดูไม่ได้เขาบอกว่าเขี้ยวพยัคฆ์สู้เขี้ยวพยัคฆ์ไม่ได้
โบเลยเขามองโบเลย
ใช่แต่ผมดูเป็นมวยเพราะว่ามวยตัวเล็กกับตัวใหญ่มันจะแตกต่างเพราะว่าตัวเล็กเนี่ยมันส่วนมากจะมองช่องว่างตัวใหญ่มันจะมองช่องว่างเขาไม่เห็นนะ คนไม่เคยชกมวยจะไม่รู้เลย มวยตัวใหญ่จะชกยากสูงยาวชกยากชกยากมาก
จะไม่เห็นช่องว่างอย่างนี้เหรอ
ครับผมปื้อสมบัติตัวเล็กมันจะมองไม่เห็น
อ๋อ
คือมันเห็นมันเป็นตัวใหญ่คือมันออกอะไรคือบางทีมันไม่มีช่องว่างให้เราได้ทำ
คือภาพมันจะอึดอัดไปหมดเลย
ใช่คือ นักมวยด้วยกันเนี่ยเขาจะรู้
แสดงว่าคู่นี้ก็ไม่ง่าย
ไม่ให้นะครับไม่ให้มวยครับ
แล้วก็ น่าจะท้าทายจินตนาการพอสมควรว่าจะออกมาในรูปแบบไหน
ครับผมครับผม ครับผมมันอยู่ที่ว่า เราวางเกมการชกของเขี้ยวพยัคฆ์ยังไงมากกว่า
แล้วถ้าเป็นศาสตร์ที่เขาถ่ายทอดกันมารุ่นสู่รุ่นของครูมวยเนี่ย
ครับผม
เวลานักมวยตัวเล็กเจอมวยตัวใหญ่นี่ปกติแล้วเขาต้องใช้กลยุทธ์ในอันไหนในการต่อย พวกนักมวยไทยไปต่อยกับต่างชาติเจอตัวใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วต้องเป็นลักษณะไหนใช้แข้งใช้ถีบอย่างนี้เหรอ
ส่วนมากแต่ว่า ถ้าเป็นความรู้สึกผมนะผมชอบต่อยพื้นที่แคบๆมากกว่าให้มวยตัวเล็กต่อยพื้นที่แคบๆเพราะถ้าเราอยู่ห่างอ่ะตัวใหญ่มันจะออกอาวุธให้
อ๋อตัวเล็กต้องเดินเข้าให้ติดตัวใหญ่
คือไม่ถึงกับติดหรอกแต่ว่าเราพยายามทำยังไงก็ได้ให้อยู่ในเกมของเราอ่ะ
แต่ถ้าอยู่ห่างเกินก็แข้งเขาจะถึงก่อนแต่ของแข้งเราจะไม่ถึงเขา
เรา คือ ใช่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 ผมใช่ครับผม
อ๋อก็จะเป็นประมาณนี้ที่ว่าเบื้องต้นถ้า
ครับผมครับผม
ในกลยุทธ์ของมวยตัวเล็กเจอมวยตัวใหญ่
ครับผมครับผม
ครับผมครับขอบคุณครับอาจารย์ ทัศนะอาจารย์ดินว่าครบทุกคน เขี้ยวพยัคฆ์กับนาบินแปลกดีนะ
ก็แปลกครับ
อาจารย์ว่าน้องเขาขึ้นมาเจอเขี้ยวพยัคฆ์เร็วไปไหมเอาเขี้ยวพยัคฆ์นี่มันยอดมวยนะ
มุมมองส่วน มุมมองส่วนตัวของผมเนี่ยมองดูว่า ความเป็นมวยกับ คนเรากระดูกมวย การผ่านมวยความเป็นมวยเนี่ย มันก็คล้ายๆกับคู่ของลำน้ำมูลกับมาเทียสนะ
อ๋อครับ
มวยไทยกับมวยฝรั่งเนี่ย
ครับ
คือความเป็นมวยของเราเนี่ยมันจะดีกว่าเขา
ครับ
แล้วก็มันก็กินไปในทรงไปเรื่อยๆอ่ะคิดว่าอย่างเงี้ยมากกว่า ไอ้คันที่มวยเราจะมวยนาบินจะเดินมาแทงเขาเดินมาปั้มตีแทงตีนี่คงไม่ง่ายอ่ะ คือว่าเขี้ยวพยัคฆ์น่าจะไปก่อนแล้วก็ค่อยๆไหลไปเรื่อยไหลไปเรื่อยแล้วก็ใช้ความเป็นมวยนะใช้ความเป็นมวยที่มีอยู่น่าจะดีกว่า
ก็เอาหลักเหลี่ยม
ครับผมความเป็นมวยนะ
เอา ไปต่อสู้กับความสูงยาว
ใช่ครับผมความเป็นมวยคือกระดูกมวยอะไรการผ่านมวยอย่างเงี้ยมันก็มีผลครับ
แต่พูดถึงก็เกมก็อาจารย์ดูว่าไม่ง่ายใช่ไหม
ก็ไม่ง่ายครับแต่ว่าความเป็นมวยเนี่ยมันจะดีกว่าเขากระดูกมวยนะจะดีกว่าเขาจะดีกว่าเป็นปิ๊บหนึ่งอ่ะ
ถ้าจะกินก็กินตรงนี้แหละ
ใช่ครับสมองมวยอะไรอย่างเงี้ยคือ
2 ปอนด์มีปัญหาไหมอาจารย์
ก็ไม่คิดว่าน่าจะไม่มีนะเพราะว่ามันปกติเขี้ยวพยัคฆ์เขาก็ต่อยเวทนี้อยู่แล้ว
เวท129นะ
129เขาก็ต่อยเวทนี้รูปร่างเขามันก็มีตัวนี้แหละที่ว่าได้สูงเขาได้สูงอะ เพราะ
ปกติเขี้ยวพยัคฆ์เคยเตี้ยวใครไหมไม่เคยเห็นนะ
ไม่เคยนะครับไม่เคย
อ่า
เพราะว่ารูปร่างเขาดี แต่ว่ามาเจอนาบีก็รูปร่างของเขาก็ดีกว่าเราอะ
อ่า เออ
แต่ความเป็นมวยอะไรเนี่ยมันก็มีส่วน
ครับผม
ครับความเป็น
เขี้ยวพยัคฆ์นี่กี่ร้อยไฟต์ได้อาจารย์ที่ดูมา
ก็น่าจะเกือบ200ไฟต์ครับ
เกือบ200ส่วนลายนู้น34ไฟต์
ใช่ครับ
โอ้ห่างกันเยอะนะกระดูกมวยเนาะ
ครับผมกระดูกมวยครับ
ครับผมครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับผม
สวัสดีครับขอทัศนะหน่อยมีมุมมองไหมคู่นี้เป็นคู่แปลกมากเลย คู่ของนาบินเจอเขี้ยวพยัคฆ์แปลกไหม
ก็แปลกครับพี่มัน
เออ
แต่มัน
สูงนะ
สูงครับพี่มันเลยชกปล่อยเกมมันชกยาก
ปกติพันพยัคฆ์กับเขี้ยวพยัคฆ์ต่อยใครก็ไม่ค่อยเสียเปรียบความสูงป่ะ
ไม่ครับไม่เสียส่วนใหญ่ไม่เสียเลยดีกว่า
เออ เออ
แต่
เคยเห็นเขี้ยวต่อยใครสูงกว่าเขี้ยวไหมไม่เคย
ครับยังไม่เคย
แล้วเที่ยวนี้ดูว่าสูงกว่าประมาณกี่เซน
ก็น่าจะเห็นอยู่อะพี่
เออเห็นเลยอ่ะ
น่าจะเห็น
คือถ้าตามภาพตามสายตานี่คือเห็นชัดเจนอ่ะ
ก็อาจจะ10เซนได้
มีนะ
น่าจะมีพี่
มีนะเออเออเออแล้วดูยังไงบ้างเกมการชกบนเวทีดูว่าคู่นี้จะออกมารูปแบบไหน
มันก็ต้องอยู่ที่บนเวทีหนึ่งทีนึงครับเพราะเดี๋ยวเทรนเนอร์เขาบังสุบินเขาแก้เกมให้เชียบยักษ์อยู่ไฟนี้ครับก็
อืม เออ
อาจจะมีลูกหนักๆไว้เพราะกระดูกน้องยังน้อยก็อาจจะใช้ลูกหนักๆช่วย
อ่ะกระดูกเราเยอะกว่า
ใช่
ใช่ไหมแล้วดูว่านาบินนี่เป็นมวย น่ากลัวตรงไหนบ้าง
ก็ สูงอะพี่มันแข้งขายาวอาจจะให้เราออกอาวุธลำบาก
เออ
เพราะ
ถ้า
มันจังหวะช่วงด้วย
เออถ้าวันหนึ่งเนี่ยมาเจอกับพันพยัคฆ์เอาไหม
มันก็ต้องเอาอะพี่ เพราะมันแล้วมันแต่มันก็ดูอีกทีนึงเพราะมันสูงมันความสูงมันทำให้ชกลำบากทุกคนนะ
เออ แล้วพันพยัคฆ์สูงเท่าไหร่
175ครับ
175น้ำหนักปล่อยเท่าไหร่
60 64ได้
เวทที่ต่อยเวทเท่าไหร่บ้างที่แบบชอบๆสัก3เวท
ก็ผมต่ำสุดได้34ก็ได้ครับ34ถึง37 35
34 ถึง37ได้โอเคขอบคุณครับ อ่ะจากฟันหลงเหนือเล็กเหนือครับเมื่อวาน เป็นไงบ้างเกมเมื่อวาน
อ๋อเมื่อวานไป สามยกก็ยังเป็นต่ออยู่ครับยกสี่เขานั่นมาเขาไปถอยพอถอยก็โดน
อ๋อเราไปถอยอย่างนี้เหรอ หายไปนานมีผลด้วยไหม
ครับ อืดครับต่อยอืด
ก็อืดไปด้วยเรื่องของน้ำหนักนี่คือโอเคเนาะ
น้ำหนักโอเคครับ
ก็เป็นแค่ลูกเกมยกสี่ ที่เหลือภาพรวมก็โอเคละ
โอเค
แต่ก็สุดท้ายท้ายสุดก็เหมือนที่ข่าวออกมาว่าคู่นี้ก็ล้างตากันได้ อ่า แล้วมีโอกาสเป็นไปได้ไหม
ก็จะได้ต่อยใหม่ครับผมคู่นี้
อ่าซ้อเอเอามาจัดเองเหรอหรือว่ายังไงไม่รู้
ก็ต้องดู ทางนู้นอีกทีครับว่าเขาจะจัดเองหรือว่าทางเราจะจัด
ก็เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่เจรจาอีกรอบด้วยพี่เนาะถ้าจัดเที่ยวนี้นี่พี่ว่าน้ำหนักต้องเท่าไหร่ดี
ก็ต่อยน้ำหนักนี้ก็ได้ครับผม
น้ำหนักเดิมเลยนะพี่นะ
ครับผม
แล้วเป็นไงเมื่อวานดูเฟอร์รารี่
ก็ ดูแล้วของเราอืดอย่างเดียว
ถ้าเราไม่อืดที่เหลือก็น่าจะเป็นเกมที่ดีกว่านี้
นอกนั้น ครับ ดีกว่านี้ครับ
นะครับโอเคครับขอบคุณครับ